ตอนนี้เราอยู่ที่ไดโซะนะคะ ที่shonandai นะอันนี้ก็โซนโค้กนะคะพี่ๆของเกี่ยวกับโค้กเนาะ มีทั้งแก้วนะ มีทั้งที่นั่งเนาะ กระเป๋านะคะ ต่างๆ มีอะไรเอ่ย ลูกบอล คล้ายๆลูกบอล สองสาว สองสาวทำอะไรกันเนาะเอาตุ๊กตาอีกแล้ว เต็มบ้านแล้วนะคะตุ๊กตา
うさぎちゃんいらないの？いらないのことね、わかった。
ก็ตอนนี้ที่อยู่ก็ชั้น2นะคะพี่ๆ สูง กว้าง มิกิบูโด
ぶどう。
はい。でもぶどうはそこに出るじゃないと。入れるよ。
本当？じゃあ行こう、下行こう。ไป
แอลกอฮอล์ก็อย่าง
ไหนแอลกอฮอล์ไหนแอลกอฮอล์อยู่หลุมปะอันนี้ตีไปไม่ได้เหรอนี่เขาเลยนะดิโอ้บูโดもいいよ、みーちゃん。ブドウもいいよ。
お母さん、いるもんね。
下行くよ。แม่กำมันนี่ゆっくりゆっくりゆっくりมันมืดลูก โอเคจ้ะป้าป้าใจยัง พีช
センサーどっちこっち
ของคุณ อันนี้ก็ผ้าพันคอนะ อันนี้อะไรถุงเท้านี่ถุงเท้านะคะ ที่พันคอแมส เป็นแบบเชือกที่แบบรัดได้เนาะ อันนี้ก็ที่รองนั่งของเด็ก แม้แต่ผ้า ผ้าเช็ดตัวเนาะที่เล่นทะเลนะก็ยังมีเลย ถ้าของหน้าร้อนจะเซลล์เยอะมากนะคะ ถ้าขายในหน้าหนาวเนาะ ถ้าของหน้าร้อนแล้วมาขายของเกี่ยวกับของหน้าหนาวเนี่ยราคาก็จะถูก ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็แม่ก็พาเจ้าแสบไปดู ปากกา เดี๋ยวหนูจะเดินหาน้ำกันหิวน้ำ มีโซนของเล่นนะคะ ขนม เดี๋ยวนี้ก็เป็น ทามาโกเอกนะคะ ไข่สะพ้าย มีหมดนะ มีหมดของเล่นเด็ก นี่สุดนู่นเลย อันนี้หาน้ำดื่มกัน จะแสบกิน วิตามินซีนะคะ จะแสบกินวิตามินซี อยากกินสไปซ์เลย แต่มันซ่าเกินเนาะพี่ๆเนาะ จะแสบต้อง กินแน่เลย กินด้วย นี่อะไรนมสตรอเบอรี่ มีน้ำลิ้นจี่ด้วย กินน้ำลิ้นจี่ดีกว่าค่ะ คล้ายๆแบบโยเกิร์ตอะพี่ คล้ายๆนะอร่อย น้ำส้มก็ไม่ไหวค่ะ เปรี้ยวเกิน อะไรยัง
ที่ไหนคะ ขอตังค์ให้แม่มาลูก
パパ、
เอาของแม่
ここ待ってるよ。
เพราะเปิ่นมาฮื้อปอกกำ พ่อเปิ่น
ก็นี่พอเขาต่อแถวกันอยู่นะไม่ใจก็ อ๋อ パパ、
うん。
めこ、ミキ。あはは。あ、いや。
ไดโซะกับนี่ไปเที่ยวจ่ายตังค์กันเอง
อ๋อ ขอกันโควิดเนาะあとパ、ちょっと。
うん。
แม่ ตัง パパ、ちょっと。
เอาไปทั้งกระเป๋าแม่
これまだこれ。はい、パパ。
うん。
ここに。
うん。
นี่ค่ะพี่ๆค่ะไดโซะเดี๋ยวนี้
うん。あ、
จ่ายเองนะคะ ต้องจ่ายเอง
を押してください。商品スキャンをしてください。個数を入力して商品をスキャンしてください。
มาจากแบบこれでしょパパこれ
うん。うん、そう。
อ๋ออันนี้พี่ๆดู
待って。
はいはいちょっと待って。みちゃんやる？みちゃんする？見て、ピッピッでしょ？
กระเป๋าทำไม
うん、ยังไม่ได้เอาตังค์ออกเลยみちゃんこれ見て。
商品スキャンをしてください。
どこ？
うん。
商品をスキャンしてください。同じ商品がスキャンされました。
うん。
商品をスキャンしてください。
うん。まだそうだよ。
ฮะ ที่
お、
何これ。あ、これ。
あ、破れてる。
そう。
これ、これ、変えて。破れてる。
どこにあるの？
そっちそっち。
同じ商品がスキャンされました。商品をスキャンしてください。
そっか。